ลองดูลองดูลองเดินไปดูว่าเดินได้แค่ไหนเดินลองเดินไปดู ได้ลูกได้ ได้ครับ
แม็กแม็กย้ายโต๊ะโต๊ะนั้นโต๊ะนั้นควรได้นั่งหน้ามากกว่าแม็ก
เพราะว่าถ้าเกิดจะเอาใกล้อ่ะข้างถนนใกล้กว่าลูก ลองดูก็ได้เดี๋ยวดูไปก็ดูดูว่าข้างหน้าก็จะเห็นว่ามันติด
อ่าลองลองดูเลยครับว่าตรงไหนยังว่างๆอยู่นะมานั่งด้วยกันได้นะครับมีคนมาคนเดียว
ถ้ายืนยืนกินได้
ระวังนิดนึงนะครับ ระวังแม็กขโมยกระเป๋าตังค์คนนั่งร่วมกัน
หาที่ยืนกินได้
ตรงสามย่านต้อนรับทุกคนขอเรียกทุกคนว่าชาวมิ้นนะครับชาวมิ้นจ๋า
ไส้กรอกอีสานไหมคะยังไม่ร้อนๆเลยค่ะลองชิมดูได้นะคะ
หน้าสุดไปหลังสุดชาวมิ้นจ๋า
ใช่ส่วนมากหนูจะเข้าอยู่
เดี๋ยวตอนนี้จะ
ได้ ยังเหลือเรากำลังต้มเพิ่มมาไม่ทัน
ไว้ให้
ได้ค่ะ ได้เดี๋ยวแยก
น้
แยกน้ำปลาร้ากับไม่ปลาร้า
อยากกินใช่ไหมคะ
ส่งไป ได้เลย
เดี๋ยวมาดูคนแรก หนึ่ง สอง ใช่ยืนขึ้นเลยนะครับแล้วมาหน้าเวทีสามครับเปิดวาร์ปครับ
ยืนกินตรงนี้ใช่ไหมสแกนเอาแล้วกัน
โอ้โหน่ารักใจไม่รู้จะกับใคร โดนใจกรรมการของเราครับน้องอยู่ไหนยืนขึ้นยกมือ แล้วเดินมาด้านหน้าเวทีเลยจ้า
เลือกได้นะคะ
โอ้น้องใส่เสื้อกล้ามดำเหรอหรือว่าสีเทาๆอ๋อเป็นภาพรวม
ร้อยเดียวค่ะ
คุณโดนใจทีมงานลานนมสามย่านนะครับอยู่ข้างบนผ่านไปหนึ่งแล้วเป็นคุณหรือเปล่าเป็นคุณหรือไม่ เป็นใครกันหนอ เขาเป็นใครหนอคนที่สองเปิดวาร์ปครับ โอ้ หน้าเริ่มโดนใจทีมงาน
อีสานไหมคะ
หรือว่าคนเสื้อดำ
อะไร
เป็นการเปล่งประกายแบบใหม่เพิ่งโดน คนที่สองผ่านไป เปิดวาร์ปตามเพื่อนไปใครโดนใจทีมงานคนที่สามหนึ่งสองสามเปิดวาร์ปครับเย้ อยู่ไหนเขาเป็นใครหนอเขามาจากไหนเขามาทำอะไร มีอยู่เดี๋ยวพี่กำลังมองอยู่ว่ามุมที่น้องมองน้องใช่ไหมน้องมองไปที่มุมเฉียงเฉียงตรงนั้นน้องมองไปโต๊ะนั้นพี่กำลังดูเอาตามมุมน้องเลย เฮ้ย
อะไรข้างจะได้สัก
ไม่ใช้อันนี้ได้หรอ
ใช้ได้สิแม่ใช้ได้ไหม เมื่อกี้ก็บอกว่าใช้ได้ไหม ปิดก่อนดีกว่า ชน
เดี๋ยวค่อยดูว่าเรายังอยู่ไหมในวาสนาได้กิน วาสนาไก่ แต่ถ้าเขาปิดแล้วกลับแล้ว
บรรยากาศแสงก็สวยอยู่ก่อน
เดินดูกับหนูหน่อยเว้ย
นั่งนั่งกินแป๊บหนึงก็ได้ขอกินนิดนึง
แซลมอน
ไม่รู้เดินไปเดินมา
เล่นมือถือด้วยไม่สนใจงาน ก็ถือโมครับ แล้วก็เป็น random player ด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ของ เดี๋ยวพี่จะให้ของวันพิเศษถ้าน้องลุกขึ้นยืนเต้นไม่ว่ามีการเปิดเพลงอะไรออกมา
ก็ครับ
น้องพร้อม เอาได้ one two go
ใส่มูวี่เข้าไปเดินหาทางเข้าหน้าง ขอ
ลานนมสามย่านจะมีกิจกรรมที่แรกก็มีช่วงเค้กแตงโม ก็จะมีรอบสี่โมงครึ่ง กับรอบหกโมงเย็นพบกับ
เอาอะไรแม่น้ำเหรอ ตรงไหนวะ
รอบสองเปิดพื้นที่ลานกว้างเลยตรงต้นคริสต์มาสสีชมพูนะครับ เอาล่ะ
ให้มูวี่ไปซื้อสิไหม
เป็นเกมของ partner ที่ชื่อว่า
ให้ให้ให้ตังค์กับมูวี่ไปซื้อ น้ำมาแล้ว
ข้อแรกคือ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อันนี้ตัวอย่าง ไม่ได้เจอ
เอา
จริงเป็นสี่ตัวเลขข้อแรก วันรวมพลคนรักกันสี่ตัวเลขทำมั่นใจ ตอบว่า อะไรนะ หนึ่งสี่เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าผิดก็ หนึ่งสี่สองอธิบาย หนึ่งเป็นวัน หนึ่งเป็นวัน
ไม่ได้ไปส่งมาเที่ยวงานเกษตร
โอ้โห ทีมงานเล่นกันอยู่ชั่วโมงครับ แสดงว่าทีมงานไปดูหลับนะครับ ก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเก่งมากเอาไว้ลูก ได้แล้วได้แล้วนะข้อที่สองข้อที่สองเลย ทีมงานเล่นกันอยู่ครึ่งชั่วโมงจริงๆ ข้อที่สองของลานมโจทย์มาครับ พระจันทร์ตั้งตรง เขาตอบไม่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะทีมงาน ไม่น่าเชื่อเป็นไง งงกันทั้งลานมเลย พระยาเขียนภาษาอังกฤษคือมูนแล้วตัวของตั้งตรงมากันหมดเลยครับ ได้ไหมไปกันต่อที่ข้อที่สาม ข้อรหัสลานมมา ปลา
เอาตังสดไหม
แม่กลองของชอบสายลับอังกฤษ
แม่ ตังสด
แม่กลองของชอบ
เกิดจากตังสด
พี่บอกเลยที่ผ่านมาสองสามข้อพี่ตอบไม่ได้
เป็นไง
สองศูนย์ศูนย์เจ็ด อธิบาย
ปลาหมึกกับแป้ง
แล้วปลาหมึกกรอบคือยังไง
เป็นยังไง อันนี้คืออะไรอ่ะกระเทียมเจียว
อ่า ปลาทูได้ของ
เป็นน้ำ
อ่า
อะไร
จึงกลายเป็น
ไม่เวลามันไอ้นี่แล้วมันก็จะหดตัว เห็นไหม
เอาไปดู มาดูแม่กลองนะครับทูสองสายลับอังกฤษศูนย์ศูนย์เจ็ด น่าจะมีคนไม่เคยดูสายลับศูนย์เจ็ดมาก่อนใช่ไหมเลยนั่งงงๆกันอยู่เก่งมากโอ้โห ไทย ที่เรายากนะ ข้อต่อไปข้อ
นี่ของแม่อร่อยมาก
คนเตรียมตัวมาครับ
ไม่รู้นะ
ศิลปินดังสนุกดีที่ลานม
อะไรหรอ
เออ ศิลปินดังสนุกดีที่ลานม ตุ้ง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 